ฮัลโหล ได้เลย ได้ เดี๋ยวพี่ดูแลให้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าหญิง สวัสดีจ้า
อ่า
อื ม
หญิงลีใช่ไหม
<laughs> หญิงทีมงาน OIC
ไอ
น้องหญิงเดอะสตาร์เอ
อ่าเขาถึงก็ต้องโทรมาคุณเลยเหรอ
อน้อง โทรมาฝากไง
อ่า
เพราะผมเนี่ยจะบอกศิลปินทุกคนว่าถ้าเกิดคุณอยากมีอนาคตที่ดี
อืม
ทางวงการเพลงเนี่ย
ครับ
ผมเป็นวีเจอยู่
คุณนี่ทำงานเหมือนมาม่าสั่งเลย
ผม ผมมีสื่อ ผมมีสื่อของผมอยู่
อ่า
ผมอยากจะเชียร์ใคร ผมอยากจะปั้นใคร
อืม
คนนั้นก็ดังได้เพราะปากของผม
อ่าเหมือนเป็นเอสุภาชัย
เออ
เออ
แต่นี่เป็นทางรายการทีวี
ครับ
แบ่งกันคนละสาย เมื่อกี้ก็โทรมาฝากผมแล้วอ่า
อ่า อ่า ฝาก
หญิง
ฝาก
โอ ไอซี
หญิงโอย
โปรดิวเซอร์ของเรา
อ๋อนึกว่าหญิงลีอ่ะวันนี้ OIC Report ของเรานะฮะผมก็จะมีการแบบว่าเป็นเบื้องหลัง เอ็ม วี
ครับ
ของน้องหญิงลินพิตา
อ่า
นะครับผมหรือว่าน้องหญิง The Star สิบเอ็ดนั่นเอง
เคยมาโชว์สดๆในรายการของเราอุ้ยจะบอกว่าแจ่มมากๆเลยผมแบบชอบอ่ะ
อืม นะสาย
ผมชอบผู้หญิงที่แบบ
สายตาแบบเนี้ยนะ
สายตาเซ็กซี่และกล้าพูดกล้าจาเข้าใจป่ะเจอพิธีกรแล้วแบบไม่กลัว
โอ้ เออ เออ เออ
สู้อ่ะ
สู้อย่างเดียว
เขาเรียกว่าสู้เราอ่ะ
อืม
เราก็เลยชอบเพราะผม
มองนี่เหมือนจะแบบโอ้โหแทบจะเอามีดมาฟันเอามีดมาจ้วงปัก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 
เออ อยากอยากจะแบบเหมือนแบบเลี้ยงม้าแล้วเป็นม้าที่พยศอ่ะ
อ่า อ่า
ผมชอบและการควบคุมอ่ะ นะครับโอ้โห
เฮ้ย
น้องก็ยังไม่รู้เลยว่า ว่าว่าน้องส่งสายตาตอนไหน
อ่า
เออนะครับ
นะครับ
ผลงานแรกนะครับของน้องหญิงลินพิตาเนี่ยชื่อว่าไม่ใช่ก็คือไม่รักนะครับเพลงนี้เนี่ยน้องหญิงเนี่ยได้เล่นกับพระเอกมิวสิกวิดีโอ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นพระเอกหน้าใหม่ของ Exact นะฮะที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีแอบเขินด้วยนะ
อืม อ่า
เพราะว่าต้องมีซีนแบบเข้าคู่กันเบาๆ
อืม
singular
เบาๆมันร้องไงวะ
เออ
เอ้ยไม่ใช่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 ไม่เกี่ยวนะฮะแต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ไปดูเบื้องหลังครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เออ
O:IC Report
คำว่าไม่ใช่ มีไว้ปฏิเสธคนไม่รัก มันก็เท่านั้นนี่ฉันพูดถูกไหม เมื่อบอกฉัน
สวัสดีค่ะ O:IC Report วันนี้นะคะ อยู่กับหญิงลินพิตาค่ะ วันนี้นะคะ หญิงมาถ่าย เอ็ม วี เพลง ไม่ใช่ก็คือไม่รักของหญิงเองค่ะ ก็บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็สนุกสนานนะคะ แต่ว่าสนุกมากไม่ได้เพราะเพลงดราม่าเหลือเกินนะคะ วันนี้มีพระเอก เอ็ม วี มาแนะนำค่ะ ได้แก่ แทนแทนแทนแท น
เอ้าเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
น้องตึกนะคะฮัลโหล แต่หน้าตัวหน่อยครับ
ผมตึกณัฐกิจครับ
อ่ะ
เพราะว่านางเอกวีสวยมากครับ
โอ้สนุกไหมครับ
เขินมากกว่าสนุกครับ
คือที่เราแบบแก้ๆกลางเพราะว่าน้องสูงมากนะคะเลย
ถ้าผมยืนจริงก็ยืนอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ใส่ส้นสูงแล้ว ในฉากมียังไงบ้างเราสองคน
เป็น love scene เบาๆ
ใช่ love scene ส่วนใหญ่จะเป็นดราม่ามากกว่าเนาะจะเป็นแบบว่า
อืมใช่ใช่ครับ
ไม่รักกันแล้วอะไรเงี้ยตึกทิ้งหญิงไป
ไม่ไม่ใช่ตึกแค่บอกว่าไม่ใช่แต่รัก
อ่ะ โอเค love scene ในฉากก็มีนอนตักกันมีลูบหัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็เป็น อืม เป็นเบาๆแบบว่าอย่างแบบจับผมอย่างนี้หอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ดึงหัวกันล้อเล่น
<laughs> ไม่มี
ถ้าอยากดูมากอย่างนี้ต้องต้องแบบต้องแบบดูใน เอ็ม วี เต็มๆเลยค่ะ
มันก็เท่านั้นนี่ฉันพูดถูกไหม เมื่อบอกฉันไม่ใช่ ก็หมดสิทธิ์แล้วให้รอเธอแค่ไหน วันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งหรือรอจนตาย ก็ไม่ใช่อยู่ดี
เหมือนเหมือนเหมือนชื่อเพลงแล้วก็เนื้อหาเพลงเลยค่ะ
อืม
ไม่ใช่ก็คือไม่รักเหมือนประมาณว่าเขาอะบอกเราว่าเราไม่ใช่สำหรับเขานะแต่เขาก็ยังบอกว่าเขารักเราอยู่อะไรเงี้ยแบบกักเราไว้ทำไม
คือโกหกใช่ไหม
ไม่เห็นหน้าเราแล้ว
อ้าว
นั่นแหละใช่กักเราไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ขอฝาก เอ็ม วี เพลงไม่ใช่ก็คือไม่รักด้วยนะคะก็ on air ประมาณปลายมิถุนายนนี้ค่ะแล้วก็ฝากหญิงแล้วก็น้องตึกไว้ด้วยนะคะยังไงก็ติดตามดูด้วยนะ
ครับ บ๊ายบายครับโอ้
O I C
อา
อาจอ่อนไหวจน
อย่างที่หญิงบอกนะครับเพลงนี้เนี่ยไว้ใช้กับคนที่ชอบกัก
ครับ อืม
บอกว่าเราเนี่ยไม่ใช่แล้วจะยังมากักกับการแบบบอกรักเอาทำไม
โอ้โห
เออ
คุณจะตดทำไมล่ะ เออ นั่นแหละไม่ดี แล้วก็ส่วนพระเอก เอ็ม วี เนี่ยก็ได้เอ่ออย่างที่บอกว่าเป็นพระเอก เอ็กแซก ใหม่ ใช่ไหมได้น้องตึก
เออ
ตึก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 
ตึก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 
ตึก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 
ตึกตึก ตึกไง
ต้องเตะ
ชื่อน้องตึกนะน้องตึกณัฐกฤตและเร็วนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานละครเรื่องเพชฌฆาตดาวโจร
อ่ะ อืมโอ
เพชฌฆาตดาวโจรกับพี่โตโน่ไงพี่โตโน่เล่นเป็นพระเอกไงเพชฌฆาตดาวโจรนะครับยังไงก็รอติดตามได้เพชฌฆาตดาวโจรก็จะมีพี่โตโน่
อ่า อ๋ออ่า ครับผม ครับ
มีพี่แท่งด้วย
อ่า
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์อร่อย
อ๋อนึกว่าแท็กจะถึง ไม่ใช่
พอไปแท่งทองพูดจะพาไปไก่ออกน้ำออกทะเลอีกแล้ว
อ่านะครับ อ่า อ่ะยังไงนะครับผมก็ เอ็ม วี ก็ยังไงก็ต้องรอติดตามนะฮะทาง YouTube ของเรานะฮะหรือว่าใครที่ชอบเพลงนะฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วกดโทรออกครับ
ไม่ใช่ก็คือไม่รักนะครับจากน้องหญิง
ครับ
The Star สิบเอ็ด นะครับตอนนี้
อืม
พักเบรกกันก่อนช่วงหน้าความสนุกรอคุณอยู่ในรายการ
อืม ใช่
OIC ครับ